ส่วนวันนี้นะคะไปชมเชิดชูเกียรติทหารกล้าค่ะ Honor the Heroes ค่ะวันนี้เสนอตอนการสงเคราะห์ทหารผ่านศึกค่ะ
เราคือทหารผ่านศึก จับศาสตราวุธพิทักษ์ไทย ยามศึกปกป้องอธิปไตยด้วยชีวิตร่างกายไม่อาณาทร
จากอดีตจนถึงปัจจุบันประเทศไทยมีทหารผ่านศึกที่ผ่านสมรภูมิร่วมรบสำคัญมาแล้วนับไม่ถ้วน ซึ่งบุคคลเหล่านี้เป็นผู้เสียสละ องค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกในพระบรมราชูปถัมภ์ได้ให้การสงเคราะห์ทหารผ่านศึก ครอบครัวทหารผ่านศึก และทหารนอกประจำการ ตามนโยบายของกระทรวงกลาโหมทั้ง 6 ด้านอย่างต่อเนื่อง ซึ่งประกอบ
ทางองค์การทหารผ่านศึกจะช่วยเหลือ ผมก็เลยมาติดต่อที่องค์การนี่แหละ เรื่องทำบัตรทหารผ่านศึกสิทธิ์ต่างๆ ค่ากระแสไฟฟ้า ค่าน้ำประปา เรื่องค่ารักษาพยาบาล สวัสดิการต่างๆ ก็ใช้สิทธิ์คือเงินช่วยเหลือครั้งคราว
ผมเป็นบัตรชั้น 3 แต่ผมมีเหรียญพิทักษ์เสรีชนชั้น 2 ด้วยครับ ก็เลยได้ปรับเป็น บัตรฐานผ่านศึกชั้น 3 ผมก็ได้ค่ารักษาฟรีหรือว่าขอทุน บุตรธิดาเรียนก็ได้ครับ
โดยในห้วงต้นเดือนตุลาคมของทุกปี ทหารผ่านศึกและครอบครัวทหารผ่านศึกมาขอรับการสงเคราะห์จากองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกในพระบรมราชูปถัมภ์เป็นจำนวนมาก ดังนั้นจึงมีการให้บริการด้านการสงเคราะห์แบบต่อเนื่อง โดยมีพลเอกเดชนิธิเหลืองงามขำผู้อำนวยการองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึก พร้อมด้วยคุณอนุสราโรจนประดิษฐ์นายกสมาคมแม่บ้านองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึก ลงตรวจเยี่ยมจุดบริการแบบจุดเดียวเบ็ดเสร็จ One Stop Service ที่ให้การสงเคราะห์แก่ทหารผ่านศึกและครอบครัวทหารผ่านศึก พร้อมทั้งความพร้อมเพื่อจัดเตรียมบุคลากรทางการแพทย์ เจ้าหน้าที่ให้บริการและบริการตัดผมฟรี รวมถึงจัดเตรียมพื้นที่ให้เพียงพอต่อผู้เข้ารับบริการตลอดทั้งวันครับ
ได้รับช่วยเหลือเงินครั้งคราวเป็นรายปีครับ ปีงบประมาณแต่ละปีก็คือเริ่ม 1 ตุลาจนถึง 30 กันยาของทั้งปีเลยครับ วันไหนก็ได้แล้วแต่สะดวกครับ ผมแล้วแต่ถ้าผมผ่านมาผมก็มาครับ องค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกมันมีอยู่ทั่วตามจังหวัดใหญ่ๆ ตามภูมิภาคต่างๆอ่ะหรือว่าในมณฑลจังหวัดทหารบกต่างๆครับ ก็จะมีอยู่ฉะนั้นใครที่อยู่ต่างจังหวัดก็ไปติดต่อในยังหน่วยที่ตั้งของ องค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกครับ บางคนที่เขาไม่มีความพร้อมอ่ะ เงินจำนวนนี้เขาก็ มีความหมายครับ
การดำเนินการสงเคราะห์ทหารผ่านศึกทั้ง 6 ด้านในช่วงต้นปีงบประมาณ 2567 นอกจากจะมารับบริการที่องค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกในพระบรมราชูปถัมภ์แล้ว ในส่วนภูมิภาคทั้ง 27 เขตก็มีบริการให้การสงเคราะห์เช่นกันครับ เพื่อมุ่งเน้นในการสร้างความเข้มแข็งให้แก่เครือข่ายทหารผ่านศึก ให้ได้รับการสงเคราะห์ด้านสวัสดิการต่างๆ เพื่อให้ช่วยดูแลกันและกัน ทั้งในยามสุขหรือในยามเกิดภัยพิบัติ ซึ่งถือเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาร่วมกันกับชุมชนของตนเอง